สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 1 เมษายน 2568 ครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลกลับมาเข้มข้นครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำการแข่งขันทั้งหมด 3 คู่ครับ และหน้าช่องนี้หน้าคลิปนี้ครับ 3 คู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้เลยครับ เมื่อวานนี้ครับใครตามทางด้านของโตริโน่ไปขอแสดงความยินดีด้วยครับ เป็นไปตามบทวิเคราะห์ที่นัดวางไว้ให้เลยครับ บอกแล้วว่า 80-90% เมื่อวานนี้ เลือกบองหน้าบ้านครับอย่างราซิโอแน่นอน มีโอกาสเป็นพระป่าสูงมาก และจบกันไปครับ1-1ครับก็บอกแล้วโตริโน่เนี่ยเมื่อวานนี้จะเป็นฟุตบอลที่ทำให้เราได้ยิ้มหวานๆกันอย่างแน่นอนครับก็ยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามผลงานหน้าช่องไปด้วยแล้วกันครับส่วนในชมรมในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา VIP เข้าวินกันไปถึง3ตัว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวอลเลนดัมโตริโนและปารีส FC ไม่ทำให้ผิดหวังครับบวกชุดอัลบั้ม3ไปอีก1ชุด ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมทุกคนทุกท่านเลยครับและสำหรับใครครับที่อยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครทุกวันก็ง่ายๆเลยครับขอแค่ทุกท่านเปิดใจทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ครับไม่ต้องเสียเวลาครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ3คู่3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปนี้ไม่ต้องคัดนะจัดมาให้แล้วครับคู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับค่ำคืนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับที่พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับ1เมล็ดยก2เมล็ดได้เฮกันแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับแนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับผลงานโดยรวมครับเป็นอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าชัดเจนครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไป2เสมอ3ประกอบกับวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านฟูลแลมครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการผลงานดูเป็นรองอาร์เซนอลครับและวันนี้ยังต้องเสียเปรียบด้วยการรับบทมาเล่นเป็นเกมเยือนและที่สำคัญเนี่ยทางด้านทีมเยือนอย่างฟูลแลมเนี่ยเพิ่งได้พักมาเพียง3วันเท่านั้นเพราะเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาครับพวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านพ่ายกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยไป0-3ในศึกฟุตบอล FA คัพรอบ8ทีมสุดท้ายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้โมเมนตัมต่างๆเนี่ยเป็นใจให้กับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นระบบทีมขุมกำลังศักยภาพต่างๆดูเหนือกว่าเยอะประกอบกับค่ำคืนนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขาและยังได้พักมากกว่าด้วยครับและที่สำคัญเนี่ยเกมล่าสุดเองครับฟูลแลมเสียให้ทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยไปถึง3ประตูครับแสดงให้เห็นว่าแนวรับยังค่อนข้างมีปัญหาและวันนี้ต้องเจอกับแนวรุกของอาร์เซนอลด้วยนะเชื่อว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลยังคงเขี้ยวพอครับที่จะเก็บชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ได้ไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอจัดไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่างวูฟแฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยแนวต้านไม่มีเลยครับกับเงื่อนไขเสมอในเสมอกันใกล้เคียงและสูสีกันสุดๆครับสำหรับคู่นี้เอาจริงๆการเลือกข้างค่อนข้างยากครับเป็นฟุตบอล3หน้าครับวูฟแฮมป์ตันและทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานโดยรวมจากช่วง5เกมหลังสุดที่ผ่านมาใกล้เคียงกันมากๆครับเจ้าบ้านอย่างวูฟวันนี้5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาชนะ2เสมอ2และหลุดแพ้ไป1เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ใกล้เคียงครับผลงานค่อนข้างสูสีชนะ2หลุดแพ้ไป2และก็เสมอไป1เกมจาก5เกมหลังสุดครับแต่แน่นอนครับด้วยผลงานที่ใกล้เคียงสูสีกันแบบนี้ถ้าจะต้องเลือกข้างจริงนัดมองว่าวูฟแฮมป์ตันวันนี้ไม่แพ้ในบ้านครับแต่โอกาสที่จบกันเสมอเป็นไปได้สูงมากๆแต่ว่าสำหรับคู่นี้ครับมีกระแสหนึ่งที่น่าชอบมากกว่าครับคู่นี้เนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยต้องบอกว่าแนวรุกค่อนข้างอืดด้วยกันทั้งคู่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นบอลที่แบบทรงอึดอัดอึดอัดหน่อยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นัดมองว่าสกอร์ที่จะเกิดขึ้นใน90นาทีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แนะนำมุดต่ำเต็มเกมครับนัดมองว่าคู่นี้90นาทีไม่ถึง3เมล็ดอย่างแน่นอนครับมองต่ำเต็มเกมไปได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่ 3 ในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่าง Nottingham Forest ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของ Manchester United ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าบ้านอย่าง Forest เนี่ยพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเล็กน้อยครับเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านชนะให้ได้ถึงจะได้ถ้าจบเสมอตัวชาไปแถบนึงครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดในมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำมองทีมเยือนอย่าง Manchester United ค่ำคืนวันนี้จะบุกมาและไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับคุณภาพโดยรวมนะตอนนี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงและก็สูสีกันสุดครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการของเจ้าบ้านอย่าง Nottingham Forest พวกเขาเก็บชัยไป2และเสมอ3ครับเหมือนกับทางด้านทีมเยือนอย่าง Manchester United ครับแม้ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาลุมเร้าค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลังๆมาฟอร์มของพวกเขาก็กระเตื้องขึ้นมาเยอะพอสมควรครับพวกเขาเก็บชัยชนะไป2และเสมอไป3จาก5เกมหลังสุดแม้ค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผู้เล่นของเขาได้พักมาค่อนข้างเยอะกว่าเจ้าบ้านอย่างฟอเรสครับฟอเรสเองเนี่ยเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาครับเพิ่งเตะฟุตบอล FA ครับกับไบรตันไปเสมอกันไป0-0ได้พักมาเพียง3วันเท่านั้นน่าจะมองว่าแนวต้านวันนี้ก็ไม่ได้เป็นอกเป็นใจให้กับฟอเรสขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นมองถึงมุมที่แบ่งแต้มกันไปแล้วกันครับสำหรับคู่นี้มองทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาและไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับ3ทีมครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ประจำหน้าคลิปไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับชอบทีมไหนตามมาได้เลยแต่อย่าลืมนะครับนี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ยังคงเข้มข้นมากๆเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าตัวที่นัดมั่นใจมากที่สุดและจะถูกจัดวางไว้ให้เป็นตัว VIP ในค่ำคืนวันนี้จะเป็นตัวไหนจะเป็นทีมไหนตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์และที่สำคัญครับสปอนเซอร์ของนัดนัดอยู่กับเขามาเกิน10ปีตอนนี้สมาชิกในชมรมเกิน 15,000 ท่านไปเป็นที่เรียบร้อยมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ